สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนโนนหอมสุขใจการ์เด้นนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ อากาศหนาวๆ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงนะครับ
ก็จะพามาดูจาวปลวก ที่อยู่ใต้ชั้นดินนะครับ เป็นความอัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ
มันเป็นความอัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เป็น พวกปลวกที่หากินอยู่ใต้ดินนะครับ มัน หายใจได้ยังไงไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันอยู่ใต้ดินนะครับ นะฮะ มันสมองเลยนะครับ จะมาขุดดูนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ มันสมองเลยครับ จะเป็นตัวปลวกนะครับใช่ไหมฮะ มันไม่มีช่องนะครับ ไม่มีรูไม่มีช่อง แต่มี ที่สำหรับให้มันหายใจได้นะครับ ผมจะค่อยๆแคะออกมาดูนะครับ นี่นะครับ อัศจรรย์มากเลยนะครับ เป็นธรรมชาติสร้างมาเพื่อย่อยสลายพวกเศษซากที่อยู่ใต้ดินนะครับ เร่งการย่อยสลายนะครับเนี่ยฮะ นี่นะครับ ข้างล่างเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นช่วงสายๆครับ นี่ ไล่นะครับ ประมาณ4 โมงนะครับ ลมกำลังแรงครับ ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ เรามาดูข้างในต่อนะครับ ข้างในนี้ก็จะไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ มันจะเป็นโพรงนะครับ ยังไม่มีรูเลยนะครับ แต่ว่ามันหายใจได้ยังไงเราไม่รู้ แล้วก็มันอยู่ลงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเราก็ไม่รู้นะครับ แต่ตรงนี้เราจะมีตรงนี้นะครับ ขาวๆนี้จะเป็นจุลินทรีย์นะครับ ที่เขาไปทำหัวเชื้อน้ำหมักชีวภาพสำหรับ เร่งการย่อยสลายของปุ๋ยหมักนะครับ หรือว่า เศษซากที่เราหมักไว้นะครับ นี่ฮะผมก็จะ อีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้มานะครับ อันนี้รังกำลังจะล้างนะครับ ถูกย่อยสลายไปแล้วครับกำลังจะล้างมันกินหมดแล้วครับ แล้วก็ เราจะมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ คล้ายๆหัวมันนะครับ แต่เป็นสีดำนะครับ ผมเคยได้ยินโบราณเขาว่านะครับ มันเป็นของขลังนะครับ พวกนี้ เป็นพืชที่เป็นของขลังคือว่าเป็นศูนย์รวมที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ พวก ตัวปลวกนี่ครับ ให้มันสมัครสมานสามัคคีกัน แล้วก็มีความขยันนะครับ นี่รังของมันนะครับ มันจะมีอยู่ในรังของมันเนี่ย แต่เราไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะครับ มันมีลักษณะคล้ายมันนะครับ ซึ่งสมัยก่อน คนโบราณเขานิยมนำไป ใช้กับพิธีต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับ ความสมัครสมานสามัคคีนะครับ อย่างประเภท เกี่ยวกับการแต่งงานใส่ผ้าขวัญในพวกนี้ คู่บ่าวสาวจะได้อยู่ร่วมกันแล้วก็ขยันทำมาหากินนะครับ สร้างรังเหมือนปลวกนะครับ แต่อันนี้เราแต่ณปัจจุบันนี้มันหายากแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นพิธีนี้ ของพวกนี้อยู่ในพิธีเท่าไหร่นะครับ เนี่ย เพราะปัจจุบันโลกวิทยาศาสตร์ก็เข้ามาแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ความหายากมันก็ยากขึ้น เราก็เลยไม่ค่อยได้เห็นนะครับ จะมาดูกันอีกทีว่ามันเป็นของขลังจริงหรือเปล่านะครับ แต่การที่จะเป็นของขลังได้นั้น ต้องไปผ่านพิธีปลุกเสกก่อนนะครับ จากอเกจิอาจารย์นะครับ แล้วก็มี มันคล้ายๆหัวพืชนะครับ แต่เราไม่มีวี่แววว่ามันจะสามารถ งอกได้นะครับ มันแขวนอยู่บนผนังของ ไอ้ต้นปลวกนะครับ เจ้าปลวกนี่นะครับ สำหรับผมแล้วผมเก็บไปเพื่อที่จะทำ น้ำหมักชีวภาพนะครับ เนี่ยดูข้างในนะครับ แบตก็จะหมดนะครับ มันก็เลยเปิดแสงไม่ได้ มาดูตรงนี้ต่อนะครับนี่ครับ มันอยู่ตรงใต้ชั้นดินนะครับ นี่ฮะมันจะแขวนอยู่นะครับ ซึ่งผมจะเอาไปฝังดินไว้อีกทีหนึ่งว่า มันจะงอกไหมครับ แต่ตรงนี้มันคล้ายๆกับเป็นลาชนิดหนึ่งนะครับ มันเหมือนกับ ไอตัวอะไรที่เขาเรียก ว่านจักจั่นนะครับ แต่นี้มันหัว นี่แหละครับ ที่คนเฒ่าคนแก่เขาเรียกว่าของขลังนะครับ ผมก็เพิ่งจะเห็นนี่แหละครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ ในข้องใน ตะกร้าตังเพื่อที่จะว่า ทำมาหากินแล้วจะได้โชคดี โชคหมานนะครับ นี่ แต่สำหรับผมแล้วเอาจาวปลวกนะครับ ได้มาเยอะเหมือนกันนะครับ ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับ ไอ้ตัวนี้ คือด้วงครับ ด้วงดิน นี่ครับตัวนี้ไม่มีอะไรเลยตรงนี้แต่ตรงนี้มีนะครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ สร้างสรรค์เพื่อที่จะย่อยสลายสิ่ง ซากพืชเรื่องการย่อยสลายซากพืชนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ เราจะเอาตัวรังของมันเนี่ย ไปทำน้ำหมักชีวภาพนะครับ เป็นการเร่งการย่อยสลายของ ซากพืชหรือว่า ซากสัตว์ที่เราหมักทำปุ๋ยนะครับ ได้รังมันมาแล้วครับ ท่านก็พามาดู จาวปลวกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ มันจะอยู่ใต้ชั้นดินนะครับ ดินกองนี้ถูกฝังไว้ ถูกทิ้งไว้ประมาณ2 ปีกว่าแล้วนะครับ ผมสั่งมาเพื่อที่จะถมที่แต่ว่าผมอยู่กรุงเทพนะครับ ยังไม่ได้ถม ก็เลยวันนี้ก็เลยมาขุดนะครับ นี่ฮะตรงนี้ก็มีนะครับมันจะเริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับ วันนี้ผมมาขุดดินไปถมที่นะครับ ได้มาแล้วครับเนี่ยฮะ มันจะมีปลวกตัวเล็กๆอยู่ข้างในนะครับมันลงมาอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ไม่มีที่อากาศหายใจนะครับ นี่ก็เป็นความอัศจรรย์ของธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมานะครับ ได้มาเยอะนะครับวันนี้เนี่ยฮะ มืดหน่อยนะครับ ก็ไว้สำหรับทำน้ำหมักนะครับ ครับก็คงจบคลิปกันแค่นี้นะครับมาเอา ความอัศจรรย์ของธรรมชาติมาฝากนะครับจาวปลวกสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้น ในรังปลวกนะครับ มัน เนี่ยฮะมันจะว่ามันเป็น หัวมันก็ไม่ใช่ในเชิงนะครับ ไม่รู้มันจะงอกได้หรือเปล่าครับ กลิ่นหอมๆนะครับกลิ่นหอมมากเลยครับ เป็นคล้ายๆแป้งนะครับ ในสมัยก่อนเขานำไป ประกอบพิธี บายศรีสุเป็นพิธีที่เกี่ยวกับ ความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็พิธีที่ เกี่ยวกับ ขึ้นบ้านใหม่หรือว่าการทำมาหากิน การประกอบการทำมาหากินนี่ครับ เพราะว่าความหมายของปลวกก็คือปลวกมันมีความสามัคคีแล้วก็ สมัครสมานสามัคคีแล้วก็ช่วยกันสร้างรังนะครับ นี่คือบรรยากาศ ในห้องของปลวกนะครับแล้วก็จะมีไอ้ที่ยืดลงมานี่ครับ ก็เป็นเพียงความเชื่อนะครับ ที่เขาเล่ากันมาถึงปัจจุบันนี้โลกวิทยาศาสตร์มันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ ไม่ได้ค่อยเห็นสิ่งนี้แล้วนะครับ ก็เอามาให้แบ่งปันกันดูนะครับ จบคลิปเป็นแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
Awesome.